ตัวละครขอแนะนำคุณนายเรยา ไฮโซสาวใหญ่แห่งเมืองจันทบุรีเพิ่งหย่าร้าง และกำลังประสบปัญหาความรักเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ และดวงอย่างรุนแรง ใครห้ามก็ไม่ฟัง อาจารย์ดำเกิง อดีตนักบวชที่ผันตัวมาเป็นพ่อหมออาจารย์สักยันต์ชื่อดังที่มีสำนักลับอยู่ในพื้นที่เงียบสงบ คุณทนายชาญ อดีตสามีของคุณนายเรยาจุดกำเนิดของปัญหา สถานที่ห้องรับรองส่วนตัวในสำนักของอาจารย์ดำเกิง ที่ตั้งอยู่ในไร่สวนยางพาราของจังหวัดจันทบุรีบรรยากาศหรูหราผิดสำนักหมอดูหมอสักยันต์ทั่วไปมีของขลังมูลค่าราคาแพงโชว์อยู่เต็มไปหมด คุณนายเรยานั่งไขว่ห้างอยู่บนโซฟากำมะหยี่สีแดงหน้าตาแม้จะสวยผิวพรรณวันนะที่มีชาติตระกูลรูปร่างสูงระหงไปไหน ก็จะมีแต่คนเหลียวมอง แต่ก็เต็มไปด้วยความทุกข์อาจารย์ดำเกิงร่างทุ้มใส่เสื้อผ้าสีขาวสะอาดตัดกับผิวที่เต็มไปด้วยรอยสักทั้งตัวเหลือไว้แค่ดวงตานั่งยิ้มอย่างมีเลสไนนั่งอยู่ตรงข้าม คุณนายเรยาเปิดบทสนทนาด้วยใบหน้าเศร้าสร้อยอาจารย์คะ เรื่องที่ดิฉันโทรมาปรึกษา เรื่องที่คุณทนายชาญอดีตสามีเมียที่จบไปไม่ค่อยสวย อาจารย์ดูดวงแล้วเห็นยังไงบ้างคะ อาจารย์ดำเกิงวางมาดทำที หยิบไพ่สำรับทองคำมาพลิกดูอย่างช้าๆ โอ้โห ดวงคุณนาย มันเป็นดวงจันทร์ต้องราหู ผู้ชายที่รักก็จะถูกเสน่ห์แรงๆของคนอื่นดึงไป แถมยังไม่พอดวงการเงินของคุณนาย ก็กำลังจะพังทลายเพราะคู่กรรมคนนี้ คุณนายเรยาทำสีหน้าตกใจ จริงเหรอคะ คุณทนายชาญเอาเงินไปเปย์เด็กนั่นเยอะมากๆเลย อาจารย์แล้วมันมีทางแก้ไหมคะ อาจารย์ดำเกิง นิ่งไปสักครู่ทางแก้มันพอมีอยู่ แต่มันไม่ใช่พิธีสายขาวธรรมดาธรรมดานี่สิ มันคือพิธีลงยันเมตตามหาเสน่ห์สายเขมร ที่จะทำให้คุณทนายชาญกลับมาหลงเสน่ห์คุณนายจนโงหัวไม่ขึ้น แล้วจะกลับมาโอนทรัพย์สินทั้งหมดคืนให้คุณนาย คุณนายระยาได้ยินถึงกับตาเป็นประกาย ดีมากเลย ต้องทำยังไงบ้างคะอาจารย์ อาจารย์ดำเกิงขยี้ต่อพิธีนี้อาคมเข้มข้นมาก อาจารย์ดำเกิงเปรยตามองคุณนาย ต้องทำในห้องพิธีลงอาคมที่นี่เท่านั้น และที่สำคัญที่สุด ยันเรียกทรัพย์กับยันเสน่ห์พันใจ ต้องสักหรือลงอักขระบนผิวหนังของเจ้า โดยตรง คุณนายเรยาถึงกับตกใจ สักเลยเหรออาจารย์ อาจารย์ดำเกิงเห็นท่าไม่ดีรีบชิงต่อ ไม่ต้องสักด้วยเข็มจริงคุณนาย แต่เป็นการลงทองคำเปลวบริสุทธิ์ผสมน้ำมันว่านด้วยปลักขิกปลุกเสก ซึ่งจะต้องลงในจุดรับพลังที่เป็นที่ลับตาของคุณนาย เพื่อที่จะดึงดูดจักรวาลจิตตัณหาของเจ้าทนายชาญให้กลับมาสู่วังวนเสน่ห์ของเอง คุณนายเรยาทำท่าชะหง จุดรับพลัง มันตรงไหนบ้างละอาจารย์ดำเกิง อาจารย์ดำเกิงได้ฟังพลันยิ้มเจ้าเล่ห์ก็ต้องเป็นบริเวณที่อ่อนไหวและดึงดูดที่สุดของสตรี อาจารย์ดำเกิง เช่นเนินปทุม หน้าท้อง และจุดกำเนิดเสน่ห์ของคุณนาย มันเป็นการเปิดทางรับทรัพย์และทางรับผัวไปในตัวทำทีเดียวได้สองอย่าง คุณนายระยาพอเข้าใจพิธี ใบหน้าแดงก่ำแต่ความโลภและความต้องการเอาชนะมีมากกว่า ถ้ามันจะทำให้ดิฉันได้สามีและทรัพย์สินคืนมา ดิฉันยอมทำทุกอย่างอาจารย์ คุณนายเรยายังวิตกแล้วมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ อาจารย์ดำเกิงคิดครู่ใหญ่ ค่าครูไม่แพงหรอกคุณนาย อาจารย์ดำเกิงสบตา แค่เตรียมทองคำแท่งจำนวนหนึ่งแท่งสำหรับการลงยันมหาทรัพย์ ในส่วนค่าทำพิธี ข้าจะเก็บไว้ทำพิธีเรียกจิต อาจารย์ดำเกิงสรุปยอดรวมทั้งหมดแล้วก็ราวๆ5 ล้านบาท คุณนายตกใจตาโตเท่าไข่ห่าน5 ล้านบาทเลยเหรออาจารย์ ถ้าเจ้าได้ทรัพย์สินของคุณทนายชาญกลับมาทั้งหมด เงิน5 ล้านบาทมันขี้ปะติ๋วไปเลยไม่ใช่หรือคุณนายระยา สิ่งสำคัญคือความศรัทธา และความกล้าที่จะลงมือทำ คุณนายระยาก้มหน้าคิดอย่างหนักก่อนจะเงยหน้าขึ้นอย่างเด็ดเดี่ยว ตกลงค่ะ อาจารย์ดำเกิงเอาก็เอา ดิฉันจะโอนเงินค่าครูให้ทันที แล้วเราจะเริ่มพิธีลงเสน่ห์ได้เมื่อไหร่คะอาจารย์ อาจารย์ดำเกิงยิ้มกริ่มอย่างผู้มีชัยชนะ ค่ำนี้เลยคุณนายหมอเหม็ง อาจารย์ดำเกิงทำทีหลับตาเพ่งนับนิ้ว ฤกษ์มหามงคลกำลังจะมาถึงแล้ว คุณนายระยาได้โอนเงินค่าครูงวดแรกไปยังบัญชีของอาจารย์ดำเกิงเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ดำเกิงพาเธอเข้ามาในห้องพิธีลงอาคม ซึ่งเป็นห้องมืดๆมีกลิ่นกำยานและน้ำมันว่านแรงจัดตรงกลาง ห้องมีแท่นพิธีทำจากไม้โบราณมีหุ่นเรียกจิตที่ทำจากผ้าอาถรรพ์ตั้งอยู่ข้างๆ คุณนายระยา มองไปรอบๆด้วยความตื่นเต้นปนหวาดกลัวห้องนี้ น่าขนลุกจังเลยเธอคิดอยู่ในใจ แล้วข้างบนแท่นนั่น ใช่หุ่นเรียกคุณทนายชาญไหมคะ อาจารย์ดำเกิง ใบหน้าเคร่งขรึมใช่แล้ว หุ่นตัวนี้ข้าใช้หนังหน้าผากผีตุยโหงกับผ้าถุงแพรของเมียเอกที่รักผัวมากมาทำ อานุภาพของมันจะดึงจิตผัวของเจ้ากลับมาได้อย่างบ้าคลั่ง อย่าเสียเวลาต่อไปเลยคุณนายถอดเสื้อผ้าออกเสีย แล้วขึ้นไปนอนบนแท่นพิธี คุณนายลังเลเล็กน้อย แต่ความต้องการเอาชนะเมียน้อยทำให้เธอตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ค่ะอาจารย์ คุณนายระยาปลดชุดหรูของตัวเองออกอย่างช้าๆ จนเหลือเพียงเรือนร่างของสาวใหญ่ แต่คงความงามไว้อยู่ตามวัย แล้วขึ้นไปนอนบนแท่นพิธีที่ทำจากไม้เก่าแก่ตามคำสั่งของอาจารย์ดำเกิง พิธีนี้เรียกว่าการเปิดทางรับผัว เพื่อจะลงทองคำเปลวบนจุดเสน่ห์ เอาล่ะ ข้าจะเริ่มบริกรรมเรียกจิต อาจารย์ดำเกิงนั่งลงข้างๆแท่นพิธีจุดเทียนสีผึ้งที่ผสมว่านเสน่ห์แล้วเริ่มร่ายคาถาด้วยเสียงกระซิบพึมพำฟังไม่ได้ศัพท์จากนั้นเขาหยิบกระปุกสีผึ้งเสน่ห์ที่ทำจากน้ำมันว่านมาทาที่นิ้วมืออย่างบรรจง ต่อนนี้ไปเอ็งจงตั้งสติให้ดี ความรู้สึกที่กำลังจะเกิดขึ้น มันคือการปลุกเสน่ห์ที่คุณทนายชาญไม่เคยได้สัมผัส มือของอาจารย์ดำเกิงที่ชุ่มด้วยสีผึ้งเสน่ห์เริ่มสัมผัสลงบนหน้าผากไล่ลงมาหน้าท้องของคุณนายระยาอย่างแผ่วเบา คุณนายระยาเคลิบเคลิ้มเธอไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานมากแล้ว คุณนายระยา เสียงกระซิบเบาหวิว อาจารย์ ทองคำเปลว ลงตรงไหน ต้องลงที่เนินเสน่ห์ตรงนี้ก่อน อานุภาพทองคำเปลวจะกินเนื้อของเจ้าเข้าไป อาจารย์ดำเกิงพูดกระซิบเพื่อเปลี่ยนให้ผิวคุณนายกลายเป็นผิวมหาเสน่ห์ที่ผัวของคุณนายจะไม่มองผู้หญิงคนอื่นอีกเลย อาจารย์ดำเกิงค่อยๆแปะทองคำเปลวลงไปบนกายเนื้อของคุณนายระยาอย่างช้าๆทีละจุด พร้อมกับใช้มือลูบไล้และตบยันเบาๆตามที่กล่าวอ้างได้ดำเนินไปท่ามกลางแสงเทียนและกลิ่นกำยาน คุณนายระยาไม่ได้ปฏิเสธเพราะสิ่งที่เธอได้รับมันคือความรู้สึกที่เธอโหยหาจากคุณทนายชาญมานานแล้วเช่นกัน อาจารย์ดำเกิงทิ้งทวนประโยคสุดท้าย ขั้นต่อไปที่จะทำพิธีนี้ให้สำเร็จคุณนายต้องปล่อยพลังตัณหาภายในจิตใจออกมา ล้อมรวมกับปลักขิกปลุกเสกของข้าแท่งนี้ ให้ผ่านไปในกายเจ้าอานุภาพเสน่ห์ของคุณนายจะหลอมรวมเป็นหนึ่งกับยันเรียกผัวให้สมบูรณ์แบบที่สุด พิธีในคืนนี้ดำเนินไปอย่างเข้มข้นหนักหน่วงลึกซึ้ง และลุ่มหลงภายใต้การทำพิธีของอาจารย์ดำเกิง ผู้ที่กำลังใช้ไสยเวทเป็นเครื่องมือในการปลอบประโลมไฮโซสาวใหญ่ผู้หมดหนทางรัก แสงเทียนในห้องลงอาคมยังคงริบหรี่อาจารย์ดำเกิงยังคงบริกรรมคาถาเสียงกระซิบขณะที่มือของเขากำลังลงยันด้วยทองคำเปลว และน้ำมันว่านเสน่ห์บนผิวกายเนื้อของคุณนายระยาอย่างต่อเนื่อง คุณนายระยาหลับตาแน่น แต่ไม่ได้มีท่าทีต่อต้านเลยแม้แต่น้อย เพราะถูกความต้องการให้ได้คุณทนายชาญและทรัพย์สินมากลบความรู้สึกอื่นๆจนหมดสิ้น ในห้องลงอาคมอันมืดมิดคุณนายระยายังคงนอนอยู่บนแท่นพิธีดวงตาของเธอลืมขึ้นมองเพดานอย่างเลื่อนลอยร่างกายของเธอถูกอาจารย์ดำเกิงใช้น้ำมันว่านเสน่ห์ลูบไล้ไปทั่วพร้อมบริกรรมคาถายันเรียกสมบัติ และยันเสน่ห์พันใจที่ถูกลงไปบนผิวหนังของเธอกำลังส่งไอความร้อนซ่านไปทั่วร่าง อาจารย์ดำเกิงยิ้มอย่างพึงพอใจในความโลภของเหยื่อที่เข้าสู่ขั้นวิกฤตพิธีกรรมที่เลยเถิดกำลังจะถูกยืดเยื้อต่อไปเพื่อแลกกับทองคำและทรัพย์สินที่มากขึ้นและคุณนายระยาก็พร้อมแล้วที่จะจ่ายทุกอย่างเพื่อการเอาชนะครั้งนี้ โปรดติดตามตอนจบของเรื่องราวความงมงายครั้งนี้ในบทสรุปสุดท้ายตอนหน้า